ในทุกๆสถานที่ที่เราได้ผ่านได้สัมผัสพบเจอ ย่อมทิ้งความทรงจำและความคิดในช่วงเวลานั้นๆ และเมื่อเราเดินกลับมาที่สถานที่นั้นอีกครั้ง ความรู้สึก ความคิด และความทรงจำทุกอย่าง ที่เกิดขึ้นในวันนั้น ในสถานที่นั้นๆ ก็ย้อนกลับมาให้เรานึกถึงอีกครั้ง ที่แห่งนี้ผมเคยมาเป็นที่ประจำช่วงหนึ่ง และด้วยบรรยากาศและเหตุผลในการมาที่นี่ในแต่ละครั้ง ล้วนแต่ส่งให้ผมมานั่งพัก เดินดูธรรมชาติรอบๆ และให้ผมได้กลับมา ตั้งใจฟังเสียงของความคิดของผมเหล่านั้น เวลาไม่อาจเป็นเครื่องพิสูจน์ของทุกสิ่งทุกอย่างได้ แต่เวลาจะทำให้เราเห็นสิ่งต่างๆได้ชัดเจนขึ้น เสมือนคำพูดที่เรามักได้ยินเสมอ เรื่องระยะการมองภาพให้สวยงามที่สุดนั้น ขึ้นอยู่กับระยะห่างของภาพกับจุดที่เรายืนมอง เวลาก็เช่นเดียวกัน หากถ้าเราใช้เวลาน้อยจนเกินไป ที่จะค้นหาคำตอบของคำถาม เราก็จะได้คำตอบที่เลือนลางและไม่ชัดเจน เราควรให้เวลากับเวลาให้นานขึ้นอีก และเราจะได้เห็นคำตอบที่ชัดเจนขึ้นตามไปด้วย ภูเขาและเงาไม้อาจดูไม่พิเศษอะไรมากนัก เพราะในทุกๆสถานที่ที่เคยผ่านมา อาจมองเห็นภาพทุกอย่างเป็นภาพชินตา แต่ถ้าสำหรับผมแล้ว สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่ได้เก็บความทรงจำหลายๆเรื่องของผมเอาไว้ หรือในช่วงเวลาที่ทุกอย่างไม่เป็นไปดังที่ตั้งใจ ความคิดและความทรงจำที่ถูกฝังตัวอยู่ในสถานที่แห่งนี้ แต่ถ้าเรามีโอกาสได้ทำให้เป็นที่ที่เราไว้ใจได้ ในการใช้เป็นที่พักพิงยามเหนื่อยล้าหรือยามที่เราอยากจะเอาความคิดที่ดังขึ้นมาในสมองของเรามาฝากเก็บไว้ แล้วคอยกลับมาเฝ้าดู ความคิดต่างๆที่เราเคยพาติดตัวมา ยังที่ที่มีภูเขาและเงาไม้ กลับกลายเป็นสถานที่พิเศษอีกแห่งหนึ่ง เพราะเรื่องราวความคิดต่างๆของผมได้ถูกผสมกลมกลืนไปกับสถานที่แห่งนี้แล้ว จนบางครั้งผมเองก็แอบคิดว่า หากภูเขา ต้นไม้ และสายน้ำเกิดอยากจะเล่าเรื่องราวของตัวเองขึ้นมาบ้าง ใครจะรู้ไม่แน่ผมอาจจะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่ง ของเรื่องราวเหล่านั้นด้วยแล้วก็ได้ใครจะรู้ว่าสักวันเราจะค้นพบตัวตนของเราเองคนเดิม ในวันที่เงียบสงบโดยลำพัง ดูเหมือนตัวเราคนเดิมที่พบวันนี้ จะได้เรียนรู้อะไรในชีวิตมากขึ้นกว่าเดิม การรายล้อมไปด้วยใครต่อใครมากมาย คงจะเป็นสิ่งที่ย้อนแย้ง กับการค้นพบตัวเองในวันที่สงบ แต่ถ้าได้แต่คิดโดยยังไม่เคยลงมือทำ ก็คงไม่มีทางที่จะได้พบ สำหรับผมการเลิกเชื่อว่าตัวเองต้องเป็นคนแบบไหน คงจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ของการใช้ชีวิตอย่างไร้กฎเกณฑ์ ในอนาคตของผม และวันนี้กับการมาเยือนสถานที่แห่งนี้ ผมคงต้องขอฝากเสียงของความคิดและความรู้สึกของผมไว้ที่นี่อีกสักเรื่อง ว่าการพยายามทำบางสิ่งบางอย่างแล้วล้มเหลว ก็ดีกว่าการไม่พยายามทำอะไรเลย แล้วสำเร็จผลอาจเหมือนกัน แต่คุณจะไม่เหมือนเดิม เรามักเติบโตขึ้นจากความพ่ายแพ้ มากกว่าชัยชนะ